กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้เสียงของกองเชียร์นะคะยังคงบอกว่านะคะความตื่นเต้นของเราเนี่ยทวีคูณเลยค่ะเพราะตอนนี้ค่ะเราอยู่ในรอบของการชิงแชมป์ประจำฤดูหนาวนะคะปีที่6รอบเพลงเร็วค่ะ
ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนนั่นคือศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นค่ะกับบทเพลงนักรบนิรนามค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ บึงกาฬพี่โน้ต
ก่อนที่เราจะบอกว่าไม่ว่าโรงเรียนไหนจะแพ้หรือชนะก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุด เราเป็นคนอีสานด้วยกัน ผมอยากให้คนทั้งประเทศครับปรบมือให้สายเลือดอีสานทั้งสองโรงเรียนครับ
ค่ะ
บึงกาฬในรอบเพลงช้านะครับคะแนนตามอยู่นิดนึงนะครับก็คือ 8.7 เท่านั้นเองศรีกระนวลเขาได้ 8.8 แต่เพลงเร็วจะตีตื้นได้หรือเปล่า
ค่ะ
วันนี้เขาส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงขาดคนหุงข้าว
เพลงนี้ต้นฉบับผู้ประพันธ์คำร้องทำนองคือครูชวนชัยสิมพวงศ์นะครับ
ครับ
นักร้องต้นแบบคือยอดรักสลักใจ ผู้เรียบเรียงเสียงประสานต้นแบบคือครูประยงชื่นเย็น ในเพลงนี้ มีอะไรมากมาย ที่น่าติดตามนะครับ งานโชว์งานสร้างสรรค์ทำมาให้ดีคิดมาให้ดี ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬนะคะกับบทเพลงขาดคนหุงข้าวค่ะ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มินิคอนเสิร์ตวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบึงกาฬที่จะนำความสนุกสนานมามอบให้แก่ทุกท่าน นำทีมโดยนักร้องหนุ่มเสียงหวานหลี่ถัง นายชลธีสีแก้ว หากทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังความสนุกสนาน ผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่า ขาดคนหุงข้าวได้แล้วค่ะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนังนุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไกวเปลฝากพี่ฝากใคร หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมใจ ลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นกองแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นกองแผ่นเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
มวยถูกคู่จริงๆ
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะลีทางขา
สวัสดีครับผมนายชลธีศรีแก้วนะครับหรือลีถังครับอายุ18ปีโรงเรียนบึงกาฬครับผม
เอาละค่ะวันนี้ค่ะเรามาในรอบเพลงเร็วนะคะซึ่งคราวที่แล้วรอบเพลงช้าเรามีผลคะแนนตามอยู่นิดนึงคือ 0.1 ความรู้สึกที่คะแนนเราตามอยู่เนี่ยมันมีผลต่อการซ้อมของเราไหมคะ
ก็ มีกดดันนิดนึงครับแต่ก็ไม่มากครับพวกเราก็ทำดีที่สุดครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะขาดคนหุงข้าว
ก็เป็นบทเพลงที่ผมชอบและเป็นผลงานเพลงถนัดด้วยครับ
แต่นี่เขามีนะตอนเด็กๆค่ะหลีถังเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเขาไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานก่อสร้างแล้วเวลาที่เห็นท่านทำงานหนักอย่างเงี้ยค่ะเราเคยพูดกับท่านไว้ว่ายังไง
ผมบอกกับพ่อแม่ว่าถ้าโตขึ้นผมต้องเป็นนักร้องให้ได้ครับเพื่ออยากให้พ่อกับแม่ สบายและมีความสุขครับ
ค่ะขอกำลังใจค่ะจากพี่น้องทั่วประเทศไทยเลย
ครับขอกำลังใจจากพ่อพี่น้องครับชาวจังหวัดบึงกาฬทุกท่านครับและพี่น้องทั่วประเทศครับที่ช่วยให้กำลังใจแก่โรงเรียนบึงกาฬครับก็ขอบคุณมากครับ
และขอเชิญโรงเรียน